ขอบคุณหลายๆที่ให้รักมาอุ้มชู เติมคำว่าสู้ เข้าสู่หัวใจดวงนี้ พา ตราบวันข้างหน้า จะกอดสัญญาใจไว้ เฝ้าภาวนา อย่าแปรเปลี่ยนเมื่อวันผ่านไป เก็บ
จากอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ขอบคุณทุกแรงบันดาลใจ ขอบคุณกำลังใจครับจากพ่อพ่อแม่แม่ที่ส่งให้ศิลปินคนนี้ครับ
มือแหวกผ้าม่านน้ำตาไหลผ่านลิ้นสองพวงแก้ว สาดสายตามองแนวแนมแนมแล้วก็บ่เห็น พี่ อยู่ใส่เด้นอคือบ่มาพอกันหน้าเวทีน้องหาแห่งใจ อยากเห็นหน้าพี่หอดบุญปีนี้ อายไป อยู่ใส่ มักเบาฟังลำจ้า พี่เจพี่เจคุณแม่นานาเวทีกลากันจ้า ก่อนอ่อนๆเอวหวานหวานๆนะพี่น้องเด้อ เฮ้เฮ้ เมื่อสิบนิ้วรัตนาพรหอนไว้ แฟนยิ่งใจมาชมด้วยใจหวัง ฝากแฟนๆช่วยเชียร์ให้เด่นดังให้สว่างดังใจตลอดมา ขอศรัทธาแฟนจ้าช่วยเชียร์หน่อยหนูยังคอยแรงใจที่ส่งหา รัตนาพรชื่อนี้อย่าลืมลาโอ้แฟนจ้าอย่าลืมแม่ห่างไกลมาเป็นหมอลำใด ลำได้ก็ผู้สอนว่าได้เมียนอาจารย์ตามนักเรียนผู้เขียนก่อนเล่าสิ่งทั้งสอนห้องดอกใส่แขนสมมาตรแม่นเรียนโอ้ดอกไทยศิลป์จังได้ละมากินส่งเรียนเจ้าของได้ เสียยังไหวคุณคุณผู้ผู้อยู่ทรงเสียยังไหวคุณคุณผู้ผู้อยู่ทรงให้น้ำร้องเอาไว้เป็นเนื้อใจให้ซอยแยงหรือเห็นแจงเปิดทั้งวันที่มอมองเป็นขุมทรัพย์ดังทองพ่อประคองออกมาได้ แต่อย่างไรโนอย่างสู้ทนอยากออกจากความจนของคนที่นินทา อาชีพหมอลำเป็นสิ่งที่บูชา อาชีพ หมอลำก็ขึ้นที่บูชาขอแค่ท่านศรัทธาช่วยเป็นยาเติมใจ กายแก่ใจทนสู้เอาคำลบหลู่เป็นพลังก้าวไปเส้นทางฝันอาจจะถึงเส้นชัยมาเส้นทางฝันอาจจะถึงเส้นชัยขอแค่แรงใจของแฟนไม่เลือนลาง อย่าแต่มาไล่เนาะ เยี่ยมที่ตอนสาวๆผิวขาวตาคมสมใจ ฉันจะเล่ากล่าวต่อย้อนไป อายุแก่ได้ไว้จะพอดี พอทุ่มตรงมาแต่งผมเกียงตายชักแถวเรียงรายไม้ไปดูของดี พอลมหนาวก็พัดมายามราตรีเย็นลำโซพีก็ออกมาที่ทะลัง ชีวิตเยลำนานา ต้องพึ่งพาเสียงเพลงยอมนำฟังแกเล่าความหลังยังจำแกสู้ทนทำเก็บงำมาหลายปีป้าว่าทุกคืนก็ต้องมายืนราเรงอะไรรำทำเพลงให้ได้จังหวะดีๆมายังไงสายเอวก็ดีสายที่ขวาที่ได้ขึ้นละกี่กะตา เตรียมตัวนะจ๊ะ โอ้ โอ้โอ้โอ้ ฮะโอ ฮะโอฮะโอฮะโอ ละนา Thank you ชิคโกแลตค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเอามาไล่ออกก่อนแม่เดี๋ยวฝอย เดี๋ยวสีฝอยเนาะ อันนั้นสุดกับพ่อสุดมาไล่กับพ่อมาไล่ โอ้ยเนาะ สวัสดีค่ะอีหล่าขอแนะนำเนี่ยแนะนำตัวสก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี สิบ่ฮู้อีหล่าซื้ออีหยัง คันหูจักส่งเสียงดังๆเนี่ยจ้า อ่าติโดแต่สะออนเนาะปิดวงอ่ะพ่อพ่อแม่แม่
ป้าด
เอฟซีมา
อุ้งอิง เอาทั้งเอาหลบแบบนี้ทั้งคืนไหมลูก
ยังบ่ โอ้ไม่ได้ พ่อ ก็ดูสิหามาได้อยู่ได้นี่ ค่ะ โอ้คนศรีสะเกษอีหลาก็คนศรีสะเกษคือกันค่ะศรีสะเกษกันเองบ่ต้องเกรงใจกันน่ะแม่นบ่ <laughs> ขอบคุณหลายๆค่ะขอบพระคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ด้านหน้าเวทีนะคะขอบพระคุณบ้านฮักทุกหลังค่ะที่เอ็นดูและก็ฮักแพงอีหลาขอบคุณ เอฟ ซี พลังเงียบนะคะที่เห็นอีหลามีในมือนี้ก็ย้อนพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนที่ซอยพัดดังแล้วก็ให้กำลังใจหลามาอยู่ตลอดไปกันต่อกันแล้วกันเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวแหงเบามันแหงสียาวกันต่อนะจ๊ะ ทายได้ค่ะแต่ว่าทายแล้วอย่าดึงอีหลาเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมาลัยล้านหนึ่งจากพลังเงียบทุกคนนะคะ เด็กตาดำๆปอดวุฒิมสามจบกศน ภาพจำมือหน้าแม่พอ กับน้องที่ยังลำบากขอบคุณค่ะ เดินตามฝันหวังสักวันให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำ ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ด้านหน้าเวทีนะคะ ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่ฮักแพงและก็เอ็นดูอีหลามาตลอด ขอบพระคุณบ้านฮักทุกหลังนะคะที่คอย support เป็นกำลังใจอีหลามาตลอด ขอบพระคุณทุกอย่างที่ให้เด็กน้อยคนนี้มีทุกอย่างในมือนี้เด้อจ้าหลาฮักพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เด้อจ้า หอบเอาความ มา ขอบคุณค่ะ ที่ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ถึงกับดีใจ ผมยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างจาน บอกคิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนเพิ่นว่านั่งเพิ่นไปพูดแล้ว เอฟ ซี น้ำเขา จากลงตักลูกฟ้า ใส่เชียร์ลานสาว ผู้หอบฝัน มาลัง หัน เดี๋ยวขออนุญาตโยนเสือเด้อจ้าเด้อ ได้บ่ได้ก็อย่าเสียใจเด้อแม่เด้อ เสียงปรบมือส่วนๆค่ะขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ ส่งข่าวช่วยต่อไปกันแล้วกันจ้าเดี๋ยวพบกับอีหลาในช่วงล้ำเรื่องต่อก่อนเด้อจ้าขอบคุณค่ะ